เดือนหน้าเราก็ได้เขาดาวปีใหม่แล้วนะคะน้องๆแถมใกล้กับเทศกาลคริสต์มาสเราจะไม่มีได้ไงกับไฟประดับวิบวับวิบวับแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าของชิ้นนี้จะต้องมี เพราะมันจะอยู่ตรงไหล่ของเรานั่นเองนะคะน้องๆของชิ้นนี้แจก 4,000 ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกัน ซึ่งจริงๆ map นี้นะคะเขาแจกของ 3 ชิ้นนี้อยู่นะคะ หากน้องๆชนะเนี่ยน้องๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเอาชิ้นไหนใน 3 ชิ้นนี้ค่ะ ซึ่งวิธีการเล่นก็คือน้องๆปล่อยจอยไปเลยนะคะ เราจะต้องเล่นโดยการที่เราเนี่ยจะเป็นอีลูกกลมๆแบบนี้นะคะ เราจะต้องเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกเท่านั้นนะคะ คือคนที่หนึ่งน้องๆจะเห็นตัวเลขอยู่ด้านบนนะคะถ้าน้องๆนะคะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกคืออันดับแรกที่หนึ่งเนี่ยน้องๆก็สามารถที่จะเลือกได้เลยค่ะ ว่าน้องๆเนี่ยจะเอาของฟรีชิ้นไหน มันคือการที่แบบเราไม่ต้องหมุนกระโดดไม่ได้นะคะน้องๆไม่ต้องหมุนจงหมุนจอเลยนะปล่อยยาวอย่างเดียวแล้วก็รอลุ้นเอาว่าตอนสุดท้ายจะได้อันดับที่เท่าไหร่ซึ่งน้องๆสามารถ AFK ทิ้งไว้เลยก็ได้นะคะแล้วก็มารอลุ้นเอาว่าตัวเองจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะคะใครว่างก็มาเล่นได้เลย